เฮ้ยน้อง
ลูกค้าสวัสดีค่ะ
ดีดี
ลูกค้าสนใจอาหารเป็นอะไรดีคะวันนี้
ผมจะสั่งเหล้าก่อน เครื่องดื่ม
สั่งอาหารก่อนค่ะ
มีอะไรแนะนำ
เมนูแนะนำนะคะ ลูกค้าจะมีก้อยมีคั่วเอ่อก้อยคั่วค่ะ แล้วก็มีเมนูปลาค่ะ นี่ค่ะ
ปลาอะไรที่คนคนแถวเมืองเขากินกันอ่ะ
อ่าวันนี้ขอแนะนำเป็นปลาทอดกระเทียมค่ะลูกค้า
อันนี้พวกคนบ้านนอกเขากินไหม
ไม่ค่ะคนเมืองค่ะ
อ๋องั้นเอาไอ้ตัวนี้หนึ่ง
ลูกค้าหยิบ หยิบที่จดมาให้หน่อย
มันมันไม่พร้อมร้าน
หยิบดีๆ ลูกค้าหยิบมาดีๆค่ะ โอเค
ไป ก็มีอะไรอีก
ลูกค้าจะเอาปลาทอดกระเทียมหนึ่งนะคะ
แค่นี้แหละแล้วก็
แล้วก็เอาปลาลุยสวนด้วยไหมคะ
ไม่เอาเอาอย่างอื่น
เอาหนึ่ง ปลาลุยสวนหนึ่งค่ะ ลูกค้า
เอาเอาเอากระพงนะ
ได้แล้วค่ะ ลูกค้ารับอะไรอีกคะ
มีอะไรแนะนำไหมเมื่อกี้
อย่าโยน อ่ะ ดู มันจะมีอันนี้
รับคนไม่เป็น
ก้อยคั่ว
ก้อยคั่ว
ใช่ เหมาะกับลูกค้านะคะ ก้อยคั่ว หรือว่าจะเป็นก้อยขม ลาบหมู หมูคั่ว ก้อยมะนาว ลาบเป็ด ปลาคัง ก้อยเนื้อคั่ว ลาบปลาดุก ลาบปลานิล
เขาเขียนอยู่ว่าอาหารอีสานหรือเปล่า
ลูกค้าคนที่ไหนคะ
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพเหรอคะ ลูกค้าเหมาะกับก้อยขมที่สุดเลยค่ะ คนกรุงเทพไม่เคยกินก้อยขม
แถวเยาวราชไม่มีขาย
แต่ลูกค้าหน้าตาเหมาะกับก้อยขมมากๆเลยนะคะ
ผมไม่ชอบผมไม่ชอบผมชอบกินพวกของเมืองเมียงกรุงน่ะ
น้ำตกเนื้อค่ะ
น้ำตกเหนือเอ้ยนี่น่าสนใจเอาเอาไอ้นี่เลย เอาเอาไอ้นี่หนึ่งนะ
น้ำตกเนื้อหนึ่งค่ะ
เอาเสือเสือ
เสือร้องไห้หนึ่งค่ะ
เสือเลย เสือไห่เสือไห่
แต่ลูกค้าเยาวราชพูดสำเนียงนี้หรอคะ
ผมผมได้ยินเขาพูดมาผมก่อนผมเข้ามาผมได้ยินเขาพูดเมื่อกี้
ลูกค้าจะรับเป็นอะไรอีกคะ หนู
มีอะไรที่มันแบบ
ได้ค่ะ
มัน มันคลาสขึ้นมากว่านี้ไหม
โอเคค่ะ ปลานึ่งบ๊วยค่ะ
ปลาผมกินไปสองปลาแล้วเนี่ย